สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กชายอะไรครับ
ชื่อเด็กชายชัยเพียงไกรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/8เลขที่6โรงเรียนอนุบาลราชบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ครับ
นี่นักการเมืองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาทำอะไรที่ร้านหมอจิ๊กวันนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
มา ปรับไอ้นี่ครับใส่ให้มันดีขึ้นให้มันเคยว่าอะไร ให้ อธิบายไม่ถูก
อันนี้เป็นเคสจัดฟันเด็กของหมอจิ๊กเนาะ
จัดฟันเด็กใช่
แล้วหนูมีปัญหาอะไรตอนที่แรกลูก
นอนกรนนอนไม่ค่อยหลับอะครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงมั่ง
ก็ดีคือครับไม่ค่อยกรนไม่ค่อยชอบพิงเตียง
อ๋อเมื่อก่อนเขาต้องนั่งหลับไม่ใช่นอนหลับ
ใช่
ตอนที่นั่งหลับมันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่ามันนั่งนอนแล้วมันสบาย
ปิดเสียง
ตรงคอครับ
ยังไงมันปวดคอเหรอ
ครับ
จริงปะ
จริงครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ปีนี้อายุ11ปีครับ
11 ปีแล้วหนูปวดตรงนี้แล้วเหรอ ก่อนหน้านั้นอะนะ
ครับ
แล้วพอใส่ V-shape ไปได้สักเดือนตอนนี้ใส่ได้ประมาณ2 เดือนเนาะถึงไหม ใส่ครั้งแรก ให้ฝึกกลืนเป่าลูกโป่ง แล้วก็เริ่มใส่กันจริงๆตอนตุลาพฤศจิกาธันวา2 เดือน อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ก็ไม่ค่อย นอนพิงเตียงครับนอนราบแต่ก็อาการกรนก็น้อยลง
ใครบอก
แม่บอกครับ ก็อาจจะมีหายใจแรงนิดหน่อย
แม่บอก ยังหายใจแรงนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองใส่ไปเรื่อยๆแล้วดูว่ามีอะไรดีขึ้นบ้างวันนี้เป็นวัน จะ ต้อนรับปีใหม่ จะให้เด็กๆจุ่มหมูเด้ง รู้จักหมูเด้งไหม
รู้จักครับ
หมูเด้งมันน่ารักยังไงเล่าสิ
ก็แบบว่ามันเกิดมาก็มีคนชอบไปดูเยอะแยะอย่างเงี้ย
ตอนนี้หมอให้เป็นตุ๊กตาหมูเด้งแต่หนูให้จุ่ม1ตัวอะ จุ่มเอง อยากได้ตัวนี้ อ่ะไหนลองดูก่อนว่าอยากได้ตัวไหน
เออ ตัว นี้
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้ครับ
อยากได้ตัวนี้ทุกคนอยากได้ตัวนี้นะ อ่ะแกะเลยลูก
โอเคนะอ๋ออยู่ในนี้ โอ้ ไอตัวไหน ครับโอ้ กลายเป็นตัวนี้
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวร้องไห้เหรอ ได้ตัวร้องไห้อ่ะแกะดูสิ
แค่ดูก่อน
น่ารักขนาดไหน อย่าทำหล่นนะลูกหล่นแล้วแตก นี่เอ้ย
หน้าเหมือนกันเลย
อ่ะมาถ่ายรูปกับหมอหน่อย อ่ะหนึ่งเอาหมูเด้งขึ้นมา1 2
โอเคค่ะ